สวัสดีครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพแบบในหนังหรือสารคดีนะครับ ที่หัวใจยังเต้นตุบๆได้ แม้ว่าจะอยู่นอกร่างกายแล้ว มันก็น่าทึ่งนะครับ แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะมันทำงานได้ยังไง คือมันไม่ได้ต่อกับสมองแล้วนี่นา
ใช่ค่ะใช่ ความเข้าใจเดิมๆของเราก็คือ หัวใจเนี่ยเหมือนเป็นแค่ปั๊มที่รอรับคำสั่งจากสมองอย่างเดียวเลย ผ่านระบบประสาทอัตโนมัติ พอตัดการเชื่อมต่อปุ๊บ ก็น่าจะหยุดทำงานไปเลย
แต่เหมือนว่าเรื่องจริงมันจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะครับ พอดีมีงานวิจัยชิ้นใหม่ น่าสนใจมากครับ จากสถาบันคาโรลินสกากับมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ตีพิมพ์ใน Nature Communications เกี่ยวกับเรื่องนี้พอดี
ถูกต้องเลยค่ะ งานวิจัยนี้เขาค้นพบสิ่งที่แบบอาจจะเรียกว่าเป็นสมองขนาดเล็กในหัวใจเราเองจริง ๆ ชื่อทางการเขาเรียกว่า ระบบประสาทภายในหัวใจ หรือ Intrinsic Cardiac Nervous System ตัวย่อคือ ICN นะคะ
โห สมองขนาดเล็กในหัวใจ ฟังดูเจ๋งมากเลยครับ งั้นเรามาลองคุยกันเรื่องนี้หน่อยดีไหมครับว่าไอ้ระบบ ICN ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไง
ได้เลยค่ะ คือทีมวิจัยเขาศึกษาในปลาม้าลายก่อนนะคะ พอระบบหัวใจมันคล้ายๆกับของคนเรานี่แหละ แล้วเขาก็ใช้เทคนิคหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งทำแผนที่เซลล์ประสาทแบบดู RNA ของมัน แล้วก็สร้างภาพสามมิติขึ้นมา
ครับ เพื่อให้เห็นโครงสร้างข้างในแบบละเอียดละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันน่าทึ่งมาก คือมันไม่ใช่แค่สายไฟรับส่งสัญญาณธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเครือข่ายเซลล์ประสาทที่ซับซ้อนมากๆ มีหลายชนิดเลย แต่ละชนิดก็ทำหน้าที่ต่างกันไป
ต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็มีทั้งเซลล์ที่คอยรับความรู้สึกจากตัวหัวใจเองเลยนะคะ เช่นแรงดันเลือดหรือความยืดของผนังหัวใจ แล้วก็มีเซลล์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ส่งคำสั่งไปที่กล้ามเนื้อหัวใจโดยตรง บางส่วนนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ เครื่องกระตุ้นหัวใจตามธรรมชาติเลยค่ะ คือมันริเริ่มจังหวะการเต้นได้เอง
หมายความว่ามันคิดเองได้ในระดับหนึ่งเลยเหรอครับ ไม่ต้องรอคำสั่งจากสมองใหญ่เสมอไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันประมวลผลและตอบสนองเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับการเต้นได้เองจริง ๆ อย่างที่นักวิจัยหลักท่านหนึ่งในงานนี้เขาบอกว่า สมองเล็กๆ เนี่ยแหละมีบทบาทสำคัญในการรักษาและควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันก็เลยอธิบายได้ว่าทำไมหัวใจที่ถูกตัดออกมาแล้ว ถึงยังพยายามเต้นต่อได้เอง เพราะมันมีระบบควบคุมภายในของมันอยู่นี่เอง
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในความเข้าใจเรื่องหัวใจเลยนะคะ
งั้นสรุปง่ายๆก็คือ หัวใจไม่ใช่แค่ปั๊มที่รอคำสั่งอย่างเดียวแล้ว แต่มีระบบประสาทของตัวเองที่ซับซ้อนพอตัว สามารถจัดการเรื่องการเต้นพื้นฐานได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการเข้าใจระบบ IACN ให้ลึกซึ้งเนี่ยมันสำคัญมาก ๆ ต่อวงการแพทย์ในอนาคตเลย โดยเฉพาะเรื่องการรักษาโรคหัวใจอย่างเช่น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ที่บางทีอาจจะเกิดจากความผิดปกติในเครือข่ายนี้เองก็ได้
น่าสนใจครับ แล้วก้าวต่อไปของนักวิจัยล่ะครับ เขาจะศึกษาอะไรต่อจากนี้
ตอนนี้เขาก็พยายามจะศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างสมองเล็กๆ ในหัวใจกับสมองใหญ่ของเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าสองระบบนี้มันคุยกันยังไงทำงานร่วมกันยังไงในสถานการณ์ต่างๆ เช่น ตอนเราเครียดออกกำลังกายหรือป่วย
ครับครับ
ถ้าเราเข้าใจกลไกตรงนี้มากขึ้น ก็อาจจะเจอวิธีรักษาโรคหัวใจแบบใหม่ๆ ที่มันตรงจุดกว่าเดิมได้ค่ะ
ฟังดูมีหวังมาก ๆ เลยครับ การค้นพบนี้นี่เปิดมุมมองใหม่จริง ๆ นะครับ แล้วมันก็ทำให้ผมอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า ไอ้ที่เราพูดกันบ่อย ๆ ว่า ใจหรืออารมณ์ความรู้สึก มันส่งผลต่อสุขภาพหัวใจนะครับ บางทีความเชื่อมโยงนี้มันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจกันแค่ว่า เป็นผลจากระบบประสาทอัตโนมัติเฉย ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าความซับซ้อนระดับนี้มันอาจจะมีมิติทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม
นะครับ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับเรื่องนี้